ลมแห้งแห้งพี่น้อง สาวเล็กก็ย่านสปิว ลมแห้งโพด ดีที่ว่า มันบ่ฮ้อนจ้ะพี่น้องดีที่ว่าอันน่ะแดดบ่ออกนะจ๊ะ มาพักผ่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ หนึ่งคืนนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวก็จะกลับ พรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้สาวเล็กพาพี่น้องมาเที่ยว ทะเลจ้ะพี่น้องจ้ะ ชันชายโค้งนะจ๊ะ บ่ได้อยู่บ้านก็เลยบ่ได้ตำส้มตำให้พี่น้องนะจ๊ะ แต่ว่า แต่ว่ามื้อแลงสิไปกินอาหารซีฟู้ด อยู่จ้ะพี่น้องอันน่ะ เดี๋ยวสาวเล็กกับสิถ่าย โรงแรมให้พี่น้องเบิ่งนำด้วยจ้ะ ว่าโรงแรมที่เรา พักคืนนี้ อันน่ะสิเป็น ห้องจะเป็นยังไงเนาะจ้ะพี่น้องว่าข้างในมันสิเป็นจังไดสิ น่าอยู่ไปเนาะจ้ะพี่น้อง อันน่ะ เราก็สิพาพี่น้องไปกิน ข้าว นำจ้ะพี่น้องจ้ะจะไปกินร้านอาหารซีฟู้ดตอนเย็นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยว อันน่ะก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ยาวเดินไปถึงนู่นจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ข้างหลังนะจ้ะพี่น้อง สาวเล็กเดินมาได้ครึ่งทางแล้วจ้ะพี่น้องสิเห็นข้างหลังหมด ลมแห้งแห้งพี่น้องจ้ะ ลมแรงมาก อันน่ะ อาจจะเห็นอัน โรงแรมที่เราพักจะอยู่ตรงโน้นนะจ๊ะพี่น้อง โรงแรมใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ น้ำทะเลแบบ สวยมากจ้ะ น้ำทะเลแบบใสกิ๊กเลยพี่น้องเดี๋ยวสาวเล็กสิถ่ายอันน้ำทะเลให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ น้ำทะเลแบบเขียวมาก ใสมากเลย จะเห็นในโรงแรมที่สาวเล็กพักอยู่ เบิ่งน้ำทะเล ใสใสพี่น้องจ้ะ เป็นสะพานจ้ะพี่น้องสะพานยาวยาว ลมกะสิแฮงจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง คนเขาก็พากันมาเดิน ออกกำลังกายเนาะจ้ะ สาวเล็กเดินมาไกลเติบแล้วจ้ะพี่น้อง จะเห็นว่าข้างหลังคนหลายหลายเราพากันเดินมาดู
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆทะเลเด้อจ้ะพี่น้อง ก็เขาก็จะมีศาลาให้คนมานั่งพักผ่อน แล้วก็คนก็จะพากันมาเดิน เด็กๆก็จะพากันมาเล่นที่สวนสนามเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สวนสนามข้างทะเลเด้อจ้ะพี่น้อง เขาก็จะทำไว้ดีมาก ทุกคนก็จะพากันมาพักผ่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ คือบรรยากาศแบบดีจ้ะพี่น้อง
ลมแห้งแห้งพี่น้องจ้ะ
เด็กก็จะ พากันเล่นวิ่งแบบบ่ต้องห่วงอิหยังเลยจ้ะพี่น้อง เว้าพื้นแล้วบรรยากาศดีแรงจ้ะพี่น้อง ลมเย็น ลมแบบบ่หยุดเด้อจ้ะพี่น้อง ลมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สาวเล็กว่าเด้อจ้ะ <laughs> บ่แม่นว่าแต่ลมหรอกจ้ะพี่น้อง ฝนแรงบาดนี้ ฝนมานำเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ฝนตกแบบตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้บรรยากาศที่ดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หลังจากที่เราพากันเดินสำรวจทะเล ตอนนี้เราก็มานั่งจิบไวน์เย็นๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วเราก็สั่งอาหารเที่ยงเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นเวลาเที่ยงพอดีเด้อจ้ะ เราก็จะนั่งจิบไวน์เย็นๆ แล้วก็กินอาหารเที่ยงของเราเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราสั่งอาหารเที่ยงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งหน้าตาของอาหารเที่ยงของเราพี่น้อง อื้อ เป็นตาแซ่บแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งกุ้งพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บ เบอร์เกอร์ แล้วก็มีกุ้งอยู่ข้างบนแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวเล็กก็จะสั่งเป็นเนื้อย่างด้วยจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมีผักสลัดมา แล้วก็จะเป็นมัชรูมซอสมานำด้วยจ้ะพี่น้อง ขอตัวกินข้าวเที่ยงก่อนนะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็จะเป็นโรงแรมที่เราจะพักกันคืนนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เรามาพักกันเป็นเวลาหนึ่งคืนเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าเราก็จะกลับบ้านกันเด้อจ้ะ โรงแรมคือว่าน่าอยู่มากจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสาวเล็กจะพาพี่น้องไปดูข้างในเนาะจ้ะ ไปดูว่า อ่า reception ข้างในจะเป็นยังไง แล้วก็จะพาทุกคนไปดูห้องที่เราจองไว้สำหรับคืนนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ไปพี่น้อง จะพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่จะเป็นห้อง reception ที่เรามาเช็คอิน ด้วยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เราขึ้นลิฟต์มาในชั้นสี่ เราก็จะเห็นวิวของ ห้องของเราด้วยจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นวิว จากหลังห้องของเราที่ชั้นสี่เลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็จะ เป็นประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปดูห้องกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่ก็จะเป็นห้องของ เรา ได้จ้ะพี่น้อง ห้อง ที่เรามาเช่า หนึ่งคืนนะจ๊ะพี่น้อง นี่จะเป็นห้องแรก นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เขาก็จะมี แชมพู ยาสระผม conditioner แล้วก็ soap ให้ด้วยจ้ะพี่น้องข้างในก็ งามบึกน้ำงามอยู่พี่น้อง
Just stay, stay with me for a minute. I'm going to take a photo.
นี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องด้วยจ้ะพี่น้อง ห้องใหญ่ห้องนี้ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ อีกห้อง แล้วก็จะมี อ่าง แช่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ห้องน้ำ
It's a wardrobe, look out.
ฮัลโหลน้องโซเฟีย สวัสดีจ้าหรือยังลูก โซเฟีย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็จะเป็น ในครัวแล้วก็ ห้องดูหนังด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ จะมีตู้เย็น มีทีวี มีโซฟา เดี๋ยว จะไปดูข้างนอกว่าวิวเป็นยังไงด้วยจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่ก็จะเป็น วิวข้างนอกก็จะพี่น้อง มีสระว่ายน้ำด้วย เบิ่งวิวพี่น้อง จะเห็นทะเลได้จ้ะแล้วก็ไอ้สะพานที่สาวเล็กไปเดินตรงตอนนั้นได้จ้ะพี่น้องที่สาวเล็กถ่ายวิดีโอ ให้พี่น้องเบิ่งคราวที่แล้วก็สิอยู่ฝั่งพุ่นเนาะจ้ะ ชอบอยู่จ้ะพี่น้องชอบชอบ วิวข้างนอกด้วยจ้ะเราก็สามารถมานั่ง อ่า จิบเบียร์เย็นๆได้จ้ะพี่น้อง เราอยู่ชั้นสี่ได้จ้ะพี่น้องถ้าเราอยู่ชั้นที่อ่าหกก็จะน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายก็จะอาจจะเห็นวิวสวยกว่าเก่าเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่า เราได้ชั้นที่สี่ก็โอเคอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ
บรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้องจ๋า งามงามงามแท้งามว่า ตอนนี้เราก็พากันออกมาข้างนอกด้วยจ้ะพี่น้องมากินอาหารค่ำด้วยจ้ะ อาหารที่เราสั่งไปก็จะเป็นประมาณนี้ด้วยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสาวเล็กขอตัว กินอาหารเย็นก่อนด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า
This bit. Do you want rocket on yours? Just wait a second, please.
ตบท้ายด้วยไอศครีมจ้าพี่น้องจ้าไอศครีมหน้าตาแบบอืมน่ากินมาก เดี๋ยวยังไงสาวเล็กขอตัวกินไอศครีมก่อนได้จ้าพี่น้องจ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเช้าอีกวันเด้อจ้ะพี่น้อง เราก็พากันมากินอาหารเช้าด้วยจ้ะพี่น้อง มานั่งจิบกาแฟ ข้างริมทะเลด้วยจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะสั่งอาหารเช้ามากินจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้เราก็สั่งอาหารเช้าไปเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูหน้าตาของอาหารเช้าที่เราสั่งกันเลยจ้ะว่าจะน่าทานขนาดไหนเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ดูคนเขากำลัง <laughs> พยายามนั่งเรือออกไปกลางทะเลเด้อจ้ะ คงจะไปออกกำลังกายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
อาหารเช้าที่เราสั่งก็มาถึงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็อันนะเดี๋ยวสาวเล็กขอตัวกินอาหารเช้าก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสาวเล็กนำเด้อจ้ะพี่น้อง กินเสร็จแล้วสาวเล็กก็สิขับรถกลับบ้านที่บริสเบนนะเด้อจ้ะพี่น้อง ใช้เวลาประมาณสี่เกือบห้าชั่วโมงเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า บายจ้า บายจ้า